สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำระบบ ที เอส ดับเบิลยู Interghost กับครูสิตาค่ะ วันนี้พี่ญาญ่ามาแบ่งปันนะคะสามเทคนิคสร้างความโชคดีให้กับเรานะคะ ความโชคดีมันสามารถสร้างได้นะคะ ไม่ต้องรอให้เราไปต่อโชคชะตา หรือไม่ต้องรอไปนอนลง หรือไม่ต้องรอนะคะ เปลี่ยนเบอร์โทร เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุลนะคะ เราสามารถที่จะสร้างความโชคดีให้กับตัวเราได้ตลอดกับทุกคนค่ะนะคะ ความโชคดีมันคือพรแสวงนะคะ ไม่ใช่พรสวรรค์นะคะ เราสามารถสร้างได้ด้วยวิธีการพูด การแสดงออกความรู้สึกนะคะ หรือว่าอารมณ์ของเราสามารถที่จะสร้างความโชคดีกับตัวเองได้นะคะ เราไม่ต้องรอไปบนบานศาลกล่าวที่ไหน เราก็สามารถสร้างความโชคดีได้นะคะ ยิ่งเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เรายึดถือนะคะ ความเชื่อของเรายิ่งจะทำให้เราโชคดีเข้าไปใหญ่กับทุกคนค่ะนะคะ บางคนอาจจะมีความเชื่อเรื่องหินนะคะ หินอย่างนี้นะคะ ถ้าเขายิ่งคิดดีพูดดีก็จะยิ่งทำให้ชีวิตเจริญ หรือเราเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อว่าถ้าเราเป็นคนดีเราจะโชคดีเราก็ยิ่งโชคดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พี่ญาญ่ามีสามเทคนิคมาแบ่งปันนะคะทำให้ตัวเองโชคดีทำอย่างไรการปลุกเสกตัวเองให้โชคดีนะคะ ข้อหนึ่งเลยค่ะ เทคนิคที่หนึ่งนะเคล็ดลับที่หนึ่งเลยก็คือเราจะต้องนะคิดดีนะนอกจากเราคิดดีคิดในด้านคิดในด้านบวกคิดในเชิงบวกนะคะเราไม่คิดด้านลบเพราะการที่เราคิดด้านลบมันจะดึงดูดความโชคร้ายมาสู่ตัวเราเราต้องคิดดีคิดในด้านบวกคิดในเชิงบวกคิดแล้วรู้สึกมีความสุขคิดแล้วอารมณ์ดีคิดแล้วรู้สึกหัวใจฟูคิดแล้วอิ่มเต็มหัวใจคิดแล้วปิติสุขนั่นคือเรามาถูกทางนะคะนอกจากเราคิดดีแล้วเราจะต้องอารมณ์ดีนะทำดีด้วยอารมณ์ดีเบิกบานนะคะถ้าเรานะอยากเป็นคนโชคดีเคล็ดลับของคนโชคดีสวัสดีค่ะคุณรจนาสวัสดีค่ะ เคล็ดลับของความโชคดีก็คือการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีนั่นเองการที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีเบิกบานคือการที่เราเปิดทางเปิดประตูนะคะดึงความโชคดีเข้ามาหาเรานั่นเองอะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความสุขอารมณ์ดียืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เรานะคะตีด้านบวกให้เรารู้สึกดีไว้ก่อนนะคะบอกกับตัวเองว่าอะไรเกิดขึ้นดีมากเสมออะไรเกิดขึ้นดีมากเสมอเดี๋ยวฉันจะเจอสิ่งดีๆเข้ามานะคะนั่นจะทำให้เรายิ่งดึงดูดความโชคดีเข้ามานะคะรู้สึกดีคิดดีอารมณ์ดีรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขเบิกบานนะคะทำอะไรก็ทำแต่สิ่งดีๆมันก็จะดึงพาความโชคดีเข้ามาหาเรานะอันนี้เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะทำให้เรามีความสุขมากๆนะคะและเคล็ดลับที่สองค่ะทุกคนค่ะ เคล็ดลับที่สองก็คือชื่นชมนะคะเป็นนักชื่นชมเฉลิมฉลองยินดีกับตัวเองและผู้อื่น คนโชคดีส่วนมากจะไม่ใช่คนอิจฉาริษยา ถ้าใครรู้สึกอิจฉาริษยาคนอื่น แสดงว่าเราจะดึงดูดโชคไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเรานะคะ อยากถูกหวยไม่ถูกค่ะ อยากถูกลอตเตอรี่ไม่ถูก แต่ถ้าเราเป็นนักชื่นชมยินดีนะ บอกกับตัวเองโหฉันเก่งมาก ฉันเป็นคนโชคดี ฉันน่ะทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบาย ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เราพูดกับตัวเองดีๆนะชื่นชมตัวเอง ไม่ว่านะคะจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเราขายสินค้าได้สองชิ้น เราก็รู้สึกชื่นชมยินดีกับตัวเองโอ้โหสุดยอดมาก ฉันเก่งมาก สุดยอดโคตรเก่งเลยอ่ะเห็นไหมนะเราชื่นชมตัวเอง หรือเราเห็นคนอื่นเขาขายของดีมาก หรือเขานะคะได้บ้านได้บ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ หรือแต่งงานนะหรือมีลูกที่น่ารัก ครอบครัวน่ารัก หรือเขาไปท่องเที่ยว เราเห็นเขาโพสต์เราก็ชื่นชมยินดีโอ้โหยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยเนี่ยเอาแบบนี้เลยชีวิตฉันก็แบบนี้แหละ ฉันก็ได้แบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าฉันเป็นคนดี ฉันคู่ควร เอาเห็นคนอื่นซื้อรถใหม่รถสวยหรูมากเราอยากได้ เราก็บอกฉันคู่ควรเนี่ยเนี่ยฮะฉันคู่ควรเนี่ยสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งหลักฐานมาให้แล้วว่า ฉันสามารถที่จะได้สิ่งนี้เหมือนกันโอ้สุดยอดมาก ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะ อืมถ้าเรารู้สึกยินดีกับคนอื่นด้วยหัวใจ จากความรู้สึกหัวใจของเราเต็มๆเนี่ย เราจะรู้สึกหัวใจฟู เราจะรู้สึกบางครั้งมีกริยาน้ำตาไหลนะน้ำตาไหลนะหยดเป้งลงมาอย่างเงี้ยหรือรู้สึกขนลุกหรือรู้สึกยินดีกับเขาปลื้มหัวใจคือหัวใจพองโตไปกับเขาน่ะแสดงว่าเราคู่ควรเรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา เรากำลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา นั่นคือเราเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดีแล้ว นี่คือวิธีการที่จะทำให้เราเป็นแม่เหล็กดึงดูดความโชคดี ด้วยการที่เราชื่นชมฉลองเฉลิมยินดีกับตัวเองและก็คนอื่น เป็นนักชื่นชมตัวเอง เป็นนักชื่นชมคนอื่นนะ เห็นเขาใส่เสื้อผ้าสวยเราก็ชมนะเราก็บอกเขาสวยนะ ชุดนี้เหมาะกับเธอมาก เธอคู่ควร เธอสวยมาก เราก็รู้จักชื่นชมคนอื่นบ้าง หรือแม้กระทั่งตัวเราเองส่องกระจกเนี่ยเราเห็นตัวเองสวยมากเลยวันนี้นะคะ สวยมากใส่ชุดนี้สวยมากเลยเหมาะมากนะ เราก็ต้องชื่นชมตัวเองแบบนั้น หรืออืมวันนี้นะเราดูหน้าเด็กลงนะเอ้ยวันนี้เราหน้าตาสดใสขึ้นนะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามาแน่เลยนะเราบอกตัวเองแบบนี้ เราก็จะดึงดูดความโชคดีเข้ามาแน่นอนค่ะ เทคนิคที่สามค่ะ เทคนิคที่สาม ก็คือพูดออกไปเลยว่าฉันเป็นคนโคตรโชคดี พูดบ่อยๆ เมื่อไหร่ที่เราพูดนะสิ่งไหนที่เราพูดบ่อยๆ ย้ำๆซ้ำๆคิดถึงมันบ่อยๆนะคะ ตามกฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์ จะเป็นการดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรา ความโชคดีทั้งหลายแหล่ก็จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินนะ ทุกสิ่งทุกอย่างการท่องเที่ยว หรือแม้แต่สิ่งที่เราปรารถนาจะถูกดึงดูดเข้ามา เมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่าโชคดีจัง ฉันโคตรโชคดีจัง ฉันโชคดีจัง ฉันโชคดี โชคดีมากนะ พูดแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆให้ติดปาก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ ใช้คำอุทาน บางคนใช้คำอุทานชิบหายแล้วกูนะเห็นไหม มันก็จะเป็นไปตามปากเรา สิ่งไหนที่เราอุทาน สิ่งไหนที่เราเผลอออกมาแสดงว่าชีวิตเราเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นใช้คำอุทาน เปลี่ยนคำอุทานใหม่ อือหือ โชคดีจังอ่าใช้คำว่าโชคดีจัง ให้เรานะจดจำคำนี้ไว้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโชคดีจังอืมหมาเห่าโชคดีจังฝนตกโชคดีจัง รถติดโชคดีจังอืมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแดดออกโชคดีจังนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราพูดคำว่าโชคดีจังให้ติดปากโคตรโชคดีเลยอะโชคดีจังอืมฉันโคตรโชคดีพูดให้ติดปากพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆหรือถ้าเรานึกอะไรไม่ออกให้นึกโชคดีจังวันนี้มีลมหายใจโชคดีจังอะฉันยังมีชีวิตอยู่โชคดีจังขายของได้โชคดีจังมีครอบครัวที่น่ารักพูดคำว่าโชคดีโชคดีเกินสิบเจ็ดครั้งต่อวันอะคุณก็จะดึงดูดความโชคดีเข้ามานั่นคือคุณโฟกัสนั่นคือคุณพูดย้ำๆซ้ำๆจิตใต้สำนึกของคุณจะจดจำจิตใต้สำนึกของเราจะรับคำสั่งอ๋อเจ้านายชอบความโชคดีเขาก็จะสานฝันให้เรานะอ้าวนะส่งขึ้นสัญญาณไปทุกทิศทุกทางเพื่อจับไอ้เจ้าความโชคดีทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะการงานการเงินคนดีทุกสิ่งทุกอย่างประดงประดาเข้ามาในชีวิตของเราให้เรารับความโชคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินทองไม่ว่าจะเป็นความรักความโชคดีโชคฟุกโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาแค่เขาแค่เราพูดคำว่าโชคดีจังให้ติดปากแทนคำพูดที่เราอุทานออกมาเวลาเราตกใจหรือทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเราใช้คำพูดใหม่เปลี่ยนใหม่เป็นใช้คำพูดคำว่าโชคดีจังพูดให้ติดปากแล้วเราจะเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกเลยนะคะใครที่ฟังคลิปนี้นะคะขอให้โชคดีทุกคนหรือมาฟังย้อนหลังก็ขอให้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยดึงดูดแต่ความโชคดีโชคฟุกโชคลาภเข้ามาสู่ชีวิตของเราใครไม่เคยถูกลอตเตอรี่ถูกหวยก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งสำหรับวันนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องแมว